สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันหลังเกมในเกมที่สาวไทยเราเนี่ยต้องโคจรมาพบโปแลนด์ครับทีมอันดับ 7 ของโลก ซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสาวไทยเราเล่นดีมากครับสู้กับทีมอันดับ 7 ของโลกได้แบบสูสีเลย เรียกว่าหืดกันแต้มต่อแต้ม เพราะว่าโปแลนด์เองแพ้เราก่อนในเซตแรกครับและเขาก็มาตีเสมอ และเราเนี่ยก็ขึ้นนำเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาก็มาตามตีเสมอเราได้อีกครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สุดมาเรียกว่าเป็นแรงกดดันทั้งสิ้นครับแต่ว่าสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับซึ่งเซตแรกเนี่ยเราชนะเขาไป 25-18 ครับก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะเพราะว่าเราเคยเจอกันบ่อยครับแต่ว่าเริ่มเกมมาไทยเราก็ขึ้นนำ5-0 ครับแต้มเราขึ้นนำ 5-0 นะฟังไม่ผิดครับไทยเรานำห่างถึง5แต้มในเซตแรกแล้วโปแลนด์เหมือนเล่นผิดฟอร์มไปเลยครับตีออกเยอะมากคือดูสีหน้าโค้ชแล้วก็นักกีฬาเนี่ยรู้เลยครับว่าเริ่มต้นเซตมาเขาผิดฟอร์มแล้วเราก็นำจนถึงแต้มที่10ซึ่งโปแลนด์เองก็ยังผิดฟอร์มอยู่อย่างนั้นนะครับเรียกฟอร์มกลับคืนมาไม่ได้แต่เป็นสาวไทยเราที่ค่อนข้างเล่นดีเลยโดยเฉพาะจังหวะตีเนี่ยไม่ค่อยติดบล็อกสักเท่าไหร่ครับตีผ่านบล็อกได้ลูกหยอดหรือว่าจังหวะตีแรงๆเนี่ยผ่านได้สบายเลยครับมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายบล็อกเกมรุกของโปแลนด์อยู่หมัดเลยครับในเซตแรกก็ต้องชื่นชมตรงนี้ด้วยแล้วก็ชื่นชมโค้ชด่วนด้วยครับวางระบบเกมดีมากและอีกคนหนึ่งก็เป็นพรพันธ์ครับที่เซตบอลดีมากในเกมแรกครับไม่ย่ำที่เดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนซ้ายขวาจับทางยากมากครับที่สำคัญบอลแรกของเราเนี่ยรับกันไม่พลาดเลยครับและตัวรุกเราทั้งชัชออนอัชราพรหรือว่าพิมพิชาเนี่ยท็อปฟอร์มกันทุกคนครับในเซตแรกช่วยกันตีผ่านบล็อกของโปแลนด์ได้แบบสบายๆเลยซึ่งเซตแรกเนี่ยเราก็ชนะไปก่อนครับ 25-18 โดยเป็นแต้มที่ถือว่าขาดมากๆครับและอย่าลืมนะครับโปแลนด์เนี่ยอันดับ 7 ของโลกแต่ว่าเราชนะเขาค่อนข้างขาดส่วนเซตที่2เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเหมือนโปแลนด์เขาเอาคืนเราครับแล้วโมเมนตัมของเกมก็เปลี่ยนแต่ว่ารูปเกมยังไม่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ขอเวลานอกโปแลนด์เซตนี้เองเขาก็เริ่มมาดีนำห่างเราไปมากครับ 12-3 ห่างเยอะมากนะครับถ้าเป็นวอลเลย์บอลเนี่ยก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่จบเกมนะครับถ้านำห่างขนาดนี้คือเหมือนสมาธิเราหลุดด้วยแหละครับเกมนี้พลาดเองค่อนข้างเยอะแล้วบอลแรกเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่จนต้องส่งนุสลาลงมาครับและผู้เล่นอีกชุดหนึ่งก็ลงมาเปลี่ยนบ้างแต่แต้มก็ยังไม่ขยับครับจนเซตที่2เนี่ยต้องยอมครับโปแลนด์มาดีมากทั้งลูกเสิร์ฟและก็บอลเร็วโดยเฉพาะช่วงท้ายเนี่ยเราตีแทบไม่ผ่านบล็อกและก็พลาดเองซะเยอะนะครับเขาบล็อกเร็วมากครับซึ่งสุดท้ายเราก็แพ้ไป 25-7 ก็ค่อนข้างห่างครับได้7แต้มโปแลนด์เนี่ยมาดีครับเกมนี้ต้องยอมรับครับเซตที่2สู้กันแบบสุดมันอุตลุดกันเลยนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งในเซตที่3ครับเป็นเราที่ชนะไป 25-23 22 เซตนี้เนี่ยต้นเซตเราเล่นดีกว่าครับเหมือนกับเซตแรกนะผลัดกันเล่นดีกับโปแลนด์คือเซตเมื่อกี้เนี่ยโปแลนด์เล่นดีใช่ไหมครับเซตนี้เราก็กลับมาเล่นดีเริ่มเกมมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเกมของเราเป็นโมเมนตัมของเราครับเพราะว่าตีผ่านบล็อกได้รับบอลจากโปแลนด์ได้จังหวะที่เขาตีเนี่ยเราก็มีบอลแรกที่ดีแล้วโค้ชด่วนเองก็แก้เกมด้วยการส่งวิภาวีลงมาครับพักชัชชุออนทำให้รูปเกมเราเปลี่ยนครับแท็กติกเราเปลี่ยนโปแลนด์เองก็จับทางเราไม่ได้ด้วยซึ่งในที่3เนี่ยเรานำห่างถึง9-5 แล้ววิภาวีเนี่ยคือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงครับทำโปแลนด์งงเหมือนกันว่าจะตีแบบไหนซึ่งเซตนี้เริ่มมีเสียงโห่เบาๆด้วยครับในช่วงต้นเซตเสียงเชียร์เจ้าภาพเนี่ยเริ่มดังครับแต่ก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของสาวไทยไม่กลัวไม่มียอมเลยครับวัดกันแต้มต่อแต้มอย่างพิมพิชยาเนี่ยเซตนี้คืนฟอร์มเก่งเหมือนกันครับไม่ใช่แค่เซตนี้ครับแต่ว่าทั้งเกมพิมพิชยากลับมาแล้วครับถ้าเล่นแบบนี้นะทีมชาติไทยเราทันทีบอกผู้เล่นเลยว่าเนี่ยต้องแก้แบบนี้นะทำแบบนี้นะแนะนำได้ดีมากครับโค้ชด่วนเกมนี้ซึ่งไทยเราก็นำมาตั้งแต่ต้นเซตเลยครับจนถึงช่วงท้ายเนี่ยที่ลุ้นกันหนักมากผู้บรรยายเองก็ยังทึ่งกับฟอร์มของเราครับในช่วงท้ายโดยเฉพาะจังหวะที่วิภาวีตีเนี่ยกระโดดตีสูงมากแล้วผู้บรรยายเองก็ยังทึ่งเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเสียงโห่กดดันเนี่ยจะยิ่งดังมากขึ้นอีกในช่วงท้ายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสาวไทยเราก็ทำได้ครับเอาชนะโปแลนด์ไป 25-22 ในเซตที่3ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยขึ้นนำ2-1 แบบหืดจับเลยครับหืดจับมากๆด้วยส่วนอีกเซตหนึ่งเป็นเซตที่สำคัญครับก็คือเซตที่4ถือว่าเป็นเซตที่กดดันมากของทั้ง2ทีมทั้งโปแลนด์เองและก็ทีมไทยครับคือเราเนี่ยต้องการชนะในเซตที่4นะเพื่อไม่ให้ต้องไปลุ้นในเซตที่5แล้วชนะไปเลยครับแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยไม่ยอมครับ เขาก็กดดันเหมือนกันนะครับทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เล่นซึ่งโปแลนด์เนี่ยเขามาดีครับตั้งแต่ต้นเซตเลยแต่ว่าสาวไทยเราก็ไม่ยอมนะแม้ว่าจะมีเสียงโห่แบบดังมากๆครับแต่สมาธิยังดีไล่ตีเสมอโปแลนด์ได้ไล่จี้โปแลนด์ได้ไล่จี้กันแต้มต่อแต้มครับและแต่ละแต้มเนี่ยสำคัญทั้งนั้นครับในช่วงกลางเซตเนี่ยมีเปลี่ยนนุสลาลงมาด้วยแต่ก็ยังเป็นโปแลนด์ที่นำเราต่อเนื่องในเซตที่4จนเราเนี่ยไล่จี้ตามมาติดติดแบบติดจริงๆนะครับจากที่โดนนำเนี่ย3แต้ม4แต้มในช่วงท้ายเราก็มาไล่ตีเสมอเขาได้นะครับไม่ธรรมดาเลยและวิภาวีเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆครับในเซต3และเซต4ในช่วงท้ายเซตสู้สูสีกันจริงไม่คิดว่าจะออกมาสูสีขนาดนี้เพราะว่าในศึก VNL เนี่ยเราแพ้โปแลนด์ไป3-0 เซตนะครับลุ้นกันไปเลยครับเกมมันเครียดมากแลกกันแต้มต่อแต้มซึ่งสุดท้ายน่าเสียดายมากก็เป็นโปแลนด์ที่ชนะเราไปเกมที่สุดเป็นเซตที่สุดมันอีก1เซตครับชนะเราไป 25-23 โอ้โหเซตนี้น่าจะเป็นเรานะที่ชนะเพราะว่าโมเมนตัมเริ่มกลับมาแต่เขาก็มีเสียงเชียร์ครับทำให้เอาชนะเราไปในเซตที่4เสมอกัน 2-2 ต้องมาตัดสินกันในเซตที่5ครับโอ้โห มันจริงๆครับเกมนี้เป็นเกมที่สู้กันด้วยแท็กติกของโค้ชและก็ความสามารถและก็สมาธิของผู้เล่นจริงๆครับใครสมาธิหลุดก่อนโอกาสที่จะแพ้สูงมากแล้วเซตที่5สู้กันแต้มต่อแต้มแลกกันแต้มต่อแต้มนะไทยเราก็ไม่เสียครับโปแลนด์ก็ไม่เสียจนถึงแต้มที่7แต้มที่8เนี่ยก็แลกกันอยู่อย่างนั้นแหละครับโปแลนด์ได้1เราก็ได้1โปแลนด์ได้2เราก็ได้2คือเราเป็นฝ่ายตามหลังตลอดในเซตที่5เนี่ยเป็นเซตที่กดดันมากๆนะครับสาวไทยเราเองก็มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดครับทั้งทัดดาวเองที่ดีใจแบบสุดขีดวิภาวีเองก็กระโดดฟาดแบบหมดแรงเหมือนกันโดยเซต5เนี่ยเป็นเซตที่กดดันกดดันกดดันจริงๆครับโอ้โหขนาดแอดดูนะแอดก็ยังกดดันนี่ถ้าเป็นนักกีฬาจะกดดันขนาดไหนครับคือแต้มมันเสมอกันที่12-12และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โค้ชด่วนขอเวลานอกและภาษากายของโค้ชด่วนเนี่ยไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรครับพยายามพูดช้าๆเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้มีสมาธิไม่ได้รีบครับต้องชื่นชมโค้ชด่วนตรงนี้ด้วยครับมีจิตวิทยาที่ดีมากคือในช่วงที่มันกดดันจริงๆแบบเหลือ2แต้มสุดท้าย3แต้มสุดท้ายเนี่ยโค้ชด่วนพยายามพูดเบาๆครับให้นักกีฬาเนี่ยฟังเสียงแล้วก็มีสมาธิซึ่งก็เป็นผลดีมากๆครับเพราะว่าตอนนี้แต้มเสมอกัน12-12เนี่ย เราก็ทำแต้มขึ้นนำครับขอเวลานอกกันแต้มต่อแต้มเลยนะคือพอเราขึ้นนำ13-12ปั๊บเนี่ยโค้ชของโปแลนด์ก็ขอเวลานอกครับเหลืออีก2แต้มที่เราจะได้แล้วเราก็ได้จริงๆครับไม่น่าสาวไทยเราก็มั่นใจเลยว่าไม่โดนแล้วก็ไม่โดนจริงๆครับก็เป็นเราที่ชนะไป3-2โอ้โห คือแอดก็เชียร์มาแล้วมหัศจรรย์จริงๆครับ เราทำได้ครับคือทั้งเกมเนี่ยคือรูปเกมทั้งเกมเนี่ยสาวไทยเราไม่ได้เล่นกันเลยครับจริงจังมากแล้วมี passion ในการที่ต้องการชนะอยากชนะสูงมากไม่งั้นฟอร์มของทุกคนไม่ดีแบบนี้แน่นอนครับก็ต้องชื่นชมจริงๆสำหรับผู้เล่นทุกคนและก็สาวไทยทุกคนที่ทำให้แฟนชาวไทยเนี่ยมีความสุขมากๆครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากครับยังไงก็รอติดตามกันใหม่ต่อไปครับสำหรับสาวไทยเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราววอลเลย์บอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ